ครับ ข่าวแรกวันนี้ที่จังหวัดปัตตานีประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 ที่ห้องประชุมพญาตานีอาคาร 2 ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 ซึ่งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงาน เตรียมการรับเสด็จ มอบหมายภารกิจให้ส่วนราชการร่วมดำเนินการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จ เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จากนั้นในช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ในวันอังคารที่ 24 กันยายน 2567 โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในงานวันสถาปนาค่ายสิรินธรครบ 45 ปี ณ กรมทหารราบที่ 152 ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี และเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนสายบุรี แจ้งประชาคาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีเป็นการส่วนพระองค์ ในการนี้เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ